ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Meen นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับตลาดนักเตะ รอบสองนะที่กำลังจะทำการปิดตัวไปนะครับ แล้วตอนนี้เรามี skill point อยู่หกผมขอไปอัพ skill point หน่อยละกัน ผมอยากได้ agility นะอยากให้มันคล่องๆกว่านี้หน่อยครับ agility เรา เจ็ดสิบเจ็ดเองนะนี่ฮะก็ใช้ห้า point โอ้โหเพิ่มไปแปดเลยนะ วิ balance ก็เพิ่มอืมโอเคครับผมอัพเลยแล้วกันครับผม ไอ ได้มาเป็น agility เป็นแปดสิบห้าครับ balance เป็นแปดสิบสามนะ แต่ผมคิดว่าเราก็ยิงคมพอสมควรนะ เอาเป็น pass บอลแล้วกันครับเพราะว่าเราก็ pass บอลไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ อ่ะเอาเป็น crossing แล้วกันครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดตลาดนักเตะเลยแล้วกันนะครับผม ไปครับ โอ้โหแล้ว มีข่าวกับเซาท์แฮมป์ตันนะ เฮ้ย เซาท์แฮมป์ตันเหรอ ที่มันจะถอยลงไปไง มันแค่เป็นข่าวเฉยๆใช่ปะ โอ้ เอาแล้วมีข่าวเอเวอร์ตันด้วยครับ เอาครับสองทีมนี้ ปิดตลาด เราขอไม่ย้ายแล้วกันนะเพราะมันเป็นทีมที่ ถ้าเราไปแล้วก็เหมือนแบบ ถอยตัวเองลงไปนะครับ ก็ยังเนาะแค่มีข่าวเฉยๆนะยังไม่ได้ยื่นมานะครับ ก็แมตช์นี้เรามาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนาะดูดีว่าเราจะได้ลง นาทีที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ ขอลงเร็วๆหน่อยจะได้ทำผลงาน ไปครับลุยกับบาเยิร์นมิวนิก เลกแรกกันครับ let's go นาทีที่หกสิบสามว่ะอุ้ยเรานำด้วย เอาสวยดีอย่างนี้ไปครับลุยเลยครับ
Decided that now is the time to go to the bench.
อ่า ครับแล้วถอดลาฮิมสเตอร์ลิงครับส่งเอเดน สวย ชีเบลสวย เอเดน ออกมาที่กราบขวาที่ดิเจมสวยว่ะ โคมัน อือเดอะบอยยกมาที่เอเดน เอเดนมีพื้นที่แล้วลองโอ้แล้วไม่ได้ครับโดนปัดไว้ โคมันเสียบอลไป เอาที่มานี่
Against his old club, and I wonder what's going through his
โอ้แล้วต่อขึ้นมาลูกนี้สวยครับคิมมิดหลุดมายังไงโอ้เรียบร้อยดีครับ โอ้โหแล้วเชลซีหลุดง่ายเหลือเกินครับจังหวะนี้ และคิมมิดกดขวาเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
Well, let's look at this again.
โอ้ต่อบอลขึ้นมากันสวยนะ
Absolutely outstanding to play around the pressure.
หลุดเดียวงี้คิมมิดมีพื้นที่แล้วก็มีเวลาครับ
It past the keeper.
เลือกยิงไปเล่นทางครับโอ้เรียบร้อย เอาละครับ
Level pegging, one goal
วลาโฮวิดโอ้อะไรอะวลาโฮวิด บาเยิร์นขึ้นมาน่ากลัวอีกแล้วครับแล้วมุลเลอร์แซงชีวิล ยังไง โอ้แล้วคิมมิดได้กดอีกแล้วอุ้ยเกือบโดน
Official bid for him, so we should know pretty soon
ต่อที่กองเต้
future lies.
เอเดนได้ลองลูกนี้โอ้ หน่อยเออยังปฏิเสธครับ
Ryan Gravenberch.
ก็เป็นโอ้ยกมาให้เดวิดลูกนี้หลุดเลยครับ แล้วยังไงครับหลุดขึ้นมาเดวิดโอ้ยเกือบเข้าประตูตัวเองลิเจมสวย ออกมาที่เอเดนเอเดนตัดกับโอ้แล้วเสียบอลไป เอาบอลคืนเพื่อน
Substitutes warming up, and now both will rely on their respective.
เอาแล้วกองเต้เสียบอลลูกนี้ยังไง โอ้เมนดี้ขอบคุณมาก เอาเสียบอลหน้าปากประตูอีกแล้วเสียบอล เสียบอลกลางสนามแล้วมาเน่อย่างไวมาเน่ลุดขึ้นมาโอ้เรียบร้อย โอ้โหลูกชอ โอ้ โดนนาทีบาปด้วยทดเจ็บแล้วด้วย
Well, as you can see,
โอ้ลูกนี้ให้ไม่ดีครับ
piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
ไม่แน่ใจว่าเป็นลุคชอหรืออัสปิริตเกต้าครับ ดูไม่ทันนะจังหวะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วปั่นโค้งๆเข้าเสาสองเรียบร้อยครับ บาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้แล้วทดเจ็บแล้วด้วย
Well underway again. It's a narrow two one lead as things
สวย
Dusan
โอ้โหวลาวิด
The onus is on Chelsea to be positive time running out.
ไปครับ วลาวิดยังไง เอ้า โอ้โหวลาวิดล้ำหน้าแล้วจบเกมการแข่งขันไปครับโอ้แพ้สองประตูต่อหนึ่ง เราลงมาก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรเลยวะโอ้โหล่วงล่วงล่วงไปเป็นสำรองยาวๆเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แล้วยังกลับมาไม่ได้ครับสำหรับเอเดนครับขอ แล้วแมตช์นี้เราจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ ไปครับดูกันว่าเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับผม โอ้โหนาทีที่ห้าสิบแปดลงไว้ครับก็โอเคครับนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ด้วยไม่กดดันมากไปครับลุยกันครับ let's go
Time for a change then.
เอาล่ะครับสำรองยาวๆครับจังหวะนี้
And let's see what it leads to.
โอ้ดักไว้ได้สวย ไป
Well, we have thirty minutes to go.
เอเดนพาขึ้นมาสวย
James.
สวยครับโอ้แล้วโดนตัดไป
Away.
ไปแล้ว
And the counter-attack is on. Options available.
โอ้ใช้ความแข็งแกร่ง โอเคครับสวย
De Bruyne.
เดอะบอยโดนตัดไปไว้ได้ บานให้วาดี้ต่อมาที่แมดิสันแทงวาดี้ลูกนี้ยังไง อุ้ยยิงเลยเหรอ
Well, I've got to say, Derek, he was
อุ้ยวาดี้เกิน
situation. Brilliant stuff.
โอ้ถอดชาโลบาออกโอ้โหเอาเซนเอาเซนเตอร์เอาเอากองเต้ไปยืนเซนเตอร์เหรอ
Going to the bench. Well, opting for the short corner. And a fine cross.
เอา
To square the game. Head to the seat stuff.
อะไรครับเนี่ยสองเกมแล้วที่ลงมาแล้วโดนยิงอ่ะ
Well, here's the replay, and it's a well-worked corner.
เฮ้ย
They go short,
ไม่นะ
and then put the ball into the box, which makes it a fairly simple finish in the end.
โอ้ลูกนี้ อัสปิลิเก ต้าขึ้นไม่ถึงฟาสครับเป็นฟาสขึ้นหม่งได้สูงกว่าแล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
It's a really good goal.
So the ball is rolling again at
ไม่เป็นไรครับเรายังมีเวลาเติมแล้วเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
Still level, but Chelsea on the
โอเคครับลิเจมหลุดขึ้นมาสวยแล้วโอ้สวยครับวิ่งดีใจกับเดอะบอยหน่อยโอเคไปไหนเดอะบอยเฮ้ยเดี๋ยวเดอะบอยใส่เบอร์สิบเก้าเหรอแล้วเมาส์ย้ายไปไหนวะไม่ได้เช็คเลยครับ
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
โอ้ลูก นี้ขึ้นนำอีกครั้งครับเชลซี
And his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
โอ้เดอะ เดอะบอยมาฟอร์มโหมดกว่าเมาส์เยอะครับ
What a good goal.
โอ้กดซ้ายเน้นๆโล่งๆเคยเล่นเซนเตอร์แล้วก็ไปวิ่งขวานะครับตอนนี้เอาครับถอดลิเจมส่งโอบาลงมาครับเราก็ยืนวิ่งขวาเหมือนเดิม
What a big moment in the dying embers.
ไปเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับเฮ้ยโอ้โหโอ้เราหลุดตำแหน่งไม่นะโอ้โห โอ้ลูกนี้พลาดครับพลาดพลาด เอเดนพลาดครับ
The replay shows
โอ้หลุดตำแหน่งแล้วให้บานหลุดขึ้นมาแล้ว
which then makes
วาดี้โอ้จบคมกิ๊บ
that's good play from him.
โอ้โห โอ้แล้วพอตเตอร์จับเราไปยืนแล้วมันไม่ถนัดอะ แต่มันก็ริมเส้นเหมือนกันแหละ เอาครับอุ้ย โอ้แล้วให้วาดี้ลูกนี้สวย โอ้ เกือบโดน
Fine tackle there to prevent the chance.
อืม แทง อะไรของโอบาวะน่ะ โอ้โหเอาแล้วลวนสวยครับ ไม่ให้มึงละโอบา เติมเกมเติมเกม โอ้ เอ้ยลงมาสองแมตช์โดนสองแมตช์แล้วเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Well, Derek, it's a
พอตเตอร์จับเรามั่วซั่วครับเราเล่นไม่ได้ครับ
game one, but a lack of
เอาครับผมคิดว่าผมต้อง training แล้วเพื่อที่จะให้ตัวเองกลับขึ้นสู่ เวทตัวจริงอีกครั้งครับไม่ได้ครับ โอเคขอไป up skill หน่อยแล้วกันเนาะ vision ผมเอานี้แล้วกัน vision กับ long pass นะครับผมก็ไป ตามนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปลุยแมตช์ กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์กันเลยนะครับเราก็เป็นตัวสำรองเนาะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ดูดิว่าเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับสำหรับแมตช์นี้ครับผม โอเคนาทีที่ห้าสิบห้าเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ไป หวังว่าแมตช์นี้จะลงไปแล้วไม่โดนยิงนะครับผม ไปครับลุยครับ let's go
Substitution time it is here.
มาแล้วครับถอด คิงลีสโคมันออกส่งเอเดนมามาสลงไปครับผม
Executed superbly.
สวยครับ
Level again now at one one with fifty-seven minutes played.
สวยโอ้ให้บอลไม่ดี เคน เคนต่อมาลูกนี้สวยครับเปริสิตตบมาซอนอู้ติดเตียโก้ ติดเตียโก้ เปิด โอ้ เชี่ย โอ้ลูกนี้สวยจัด อัพ curve มาไง เปิด curve ไง เข้าหัวสเตอร์ลิงครับลูกนี้ โอ้โห ได้ assist ด้วย
Here's the replay. Watch how he goes past his man
โอ้ แล้ว ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้ว curve เข้าไปสเตอร์ลิง โอ้โห จุดเกรงใจของผู้รักษาประตูพอดีครับ
Exactly the right contact.
แล้วสเตอร์ลิงอยู่ตรงนั้นคนเดียวก็
That's a top
เรียบร้อย โอ้โห เต็มหน้าโยลิส โอ้โห เอาแล้ว ส่งมาเป็นเรื่องอีกแล้ว โอ้ ถือว่าเอาเรื่องครับ เอาเรื่อง
Moment in the dying embers. Will it prove decisive?
Vlahovic.
De Bruyne.
อีกมาให้ที่เจมส์สวย
With James. And teammates to play it to.
โอ้ เจมส์ โอเค ได้ทุ่มอยู่
Two
หนึ่งเกมไปครับ จะหมดเวลาแล้วครับ
And a change for
แล้วถอดโรยอออกส่งใคร โอ้ ลูคัสมูล่าครับ แต่ว่าเวลาจะพอให้เขาโดนบอลหรือเปล่าลูกนี้ แล้วเราบังบอลโอเค
Strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
หลอก หลอก เอาสวยดิ ไปเข้ากรอบเขตโทษ เรายิงยัดเลย มงอีกที หมดเวลา โอเคครับ โอ้ย
The referee's whistle, and it's
โอเคครับ หนึ่งแอสซิสต์ก็ถือว่าโอเคครับ
Well, Derek, it was a tight game.
อ่าครับ
Their moments and chances, but
ถือว่าเรียกความมั่นใจของเจ้าหนูเอเดนครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหนูเอเดนเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ